คำไว้อาลัยจากหนังสืออนุสรณ์คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม โดยพันเอกดำเนินเลขะกุล ตอนที่สิบ ผู้ช่วยคลายทุกข์ ผมรู้สึกตัวชาเย็นเมื่อพบข่าวล้อมกรอบเล็กๆในหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งว่า คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมถึงแก่กรรม และจะมีการรดน้ำศพท่านถึงสองวัน วันที่พบข่าวนี้เป็นวันสุดท้ายเสียด้วยสิ เย็นวันนั้นเมื่อออกจากที่ทำงานแล้ว ผมจึงขับรถตรงไปยังบ้านพระโขนงทีเดียว ที่นั่นผมพบบรรดาญาติและศิษย์ของท่าน แต่งดำและไว้ทุกข์มารวมกันอยู่หลายคนแล้ว ต่อไปนี้ขอให้ผมเรียกท่านตามแบบอย่างที่บรรดาศิษย์ชายหญิงของท่านใช้เรียกท่านว่าคุณแม่เถอะครับ เพราะเราถือว่าระหว่างท่านกับศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน เป็นญาติสนิทกันทั้งหมด ขณะที่ผมรดน้ำลงบนฝ่ามือของท่าน ที่คอยแบรออยู่แล้ว ผมใจหาย ความคิดต่างๆได้วิ่งแข่งเข้ามาหาพรั่งพรู ดูสิ ฝ่ามือของท่านไม่ได้เหี่ยวแห้ง คงมีเนื้อเต็มอย่างฝ่ามือคนธรรมดา ไม่บวมฉุแต่อย่างใด แม้คุณแม่จะได้สิ้นมาถึงสองวันแล้ว และมือนี้เองเคยรับใช้คุณแม่ หยิบข้าวของยื่นให้คนนั้นส่งให้คนนี้ ควักปูนทาอกทาหลัง ให้แก่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยทางกาย และทางใจคนแล้วคนเล่า ต่อไปนี้เราจะสูญเสียมือวิเศษนี้ไปแล้ว เหลือบมองไปทางดวงหน้าของคุณแม่ เห็นในตาหลับสนิท เหมือนคนนอนหลับ ไม่แสดงอาการเจ็บปวดห่วงใยอะไรเลย ตามลักษณะของผู้ปฏิบัติธรรม และรู้ความจริง และรู้วาระสุดท้ายของชีวิตตน ในขณะที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ในตาแจ่มใสและเปี่ยมด้วยแววเมตตาคู่นี้ เคยจ้องดูคนทุกคนที่เข้ามาหาอย่างสนใจพินิจพิเคราะห์ และแทงทะลุรู้ถึงจิตใจและโรคภัยภายในของผู้นั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่บัดนี้เราก็ไม่เห็นในตาคู่นั้นอีกแล้ว ละจากในตามามองดูปากคุณแม่เม้มสนิท ต่อไปนี้เราก็ไม่ได้ยินเสียงคุณแม่สวดมนต์ สั่งสอนศิษย์ ดุศิษย์เมื่อทำผิด และชมเชยให้พรเมื่อศิษย์ปฏิบัติดีอีกแล้ว ผู้ใหญ่ท่านว่าการรดน้ำศพนั้น นอกจากเป็นการเคารพและขอขมาต่อศพแล้ว ยังเป็นการคิดปลงตามคติธรรมของพุทธศาสนาด้วยว่า สังขารไม่เที่ยงหนอ เมื่อได้รดน้ำคุณแม่เสร็จแล้ว ผมได้ถอยออกมานั่งคุยกับศิษย์คนที่รู้จัก และได้รออยู่จนเขาจัดการนำร่างกายของคุณแม่ลงหีบ และจัดการนำหีบขึ้นประกอบวางบนขาไม้ เพื่อจัดดอกไม้แต่งบูชา เสร็จแล้วผมจึงได้ลากลับ ถึงบ้านแล้วผมก็ได้ใช้เวลาทบทวนเรื่องเก่าๆของคุณแม่ที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวผม แม้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเนิ่นนานมาถึงสิบปีแล้ว แต่ผมก็ยังจำได้เป็นส่วนมาก ผมยังจำได้ว่าขณะที่ชะตาของผมกำลังตกอยู่ภาวะที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตที่ผ่านมา เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นั้น ผมถูกทรมานทางใจอย่างแสนสาหัส นอนไม่หลับไปตั้งหลายคืน เรื่องราวนี้ได้รู้ไปถึงพลตรียุทธสมบูรณ์ ขณะนั้นยังเป็นพันเอก เพื่อนรักเหมือนญาติสนิทของผมเข้า คุณยุทธก็หาทางแก้ แต่การแก้ของเขาแปลก แทนที่จะแก้ตรงปมปัญหาที่ผูกมัดผมอยู่ถึง สิบถึงสิบเอ็ด เปลาะออกโดยตรง เขากลับนำผมมาหาคุณแม่บุญเรือน ที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ในตอนที่ขึ้นไปบนบ้าน และเข้าไปนั่งในห้องสวดมนต์ซึ่งอยู่ด้านหน้า และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่บนตั่งตรงมุมห้องนั้น คุณแม่กำลังอยู่ข้างใน คุณยุทธและผมนั่งรอสักครู่หนึ่ง คุณแม่เดินออกมาจากห้อง เราทั้งสองทำความเคารพท่านพร้อมกัน แล้วคุณยุทธก็แนะนำชื่อให้คุณแม่รู้จัก แล้วต่างคนก็เงียบไปครู่หนึ่ง แต่สำหรับคุณแม่ท่านจ้องมองดูที่ผมครู่หนึ่ง แล้วกล่าวไปเปรยขึ้นว่า คนจะเป็นสุขได้ ต่อเมื่อใจสงบ พูดแล้วท่านก็ลุกเข้าไปข้างใน ปล่อยให้เรานั่งอยู่ที่เดิม แล้ววันนั้นผมก็ไม่ได้รบกวนอะไรท่านอีก เพราะเป็นคนหน้าใหม่ ผมเห็นหมดธุระแล้วก็ลาคุณยุทธกลับไปบ้านก่อน เมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมมีเวลาว่างก็เก็บเอาประโยคที่คุณแม่กล่าวว่า คนจะสุขได้ต่อเมื่อใจสงบ มาคิดคิดแล้วผมก็ตีความหมายออก อ้อ นี่คุณแม่สอนเรานั่นเอง จริงด้วยสิ เพราะจิตใจรุ่มร้อนอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่สงบได้เช่นนี้ แล้วจะมีความสุขอย่างไร แน่เหลือเกิน แต่เอ๊ะ คุณแม่ท่านทราบเรื่องภายในอกในใจของผมได้อย่างไร ในเมื่อยังไม่มีใครเล่าเรื่องส่วนตัวของผมให้ท่านฟัง หรือท่านจะมีตาทิพย์มองเห็นและรู้จิตใจคนอื่นได้ คงเป็นไปไม่ได้นะ ทั้งนี้เพราะขณะนั้นผมเป็นคนหัวใหม่ ไม่ใคร่เชื่อผลที่ทดลองไม่ได้ ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง แต่ก็แปลกที่ผมเป็นคนเชื่อในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะผมได้ใกล้ชิดกับพระมาก นับตั้งแต่เป็นลูกศิษย์วัดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนั่นเอง จึงเมื่อผมพิจารณาเห็นว่าคำของคุณแม่เข้ากับหลักธรรมดังกล่าวแล้ว ผมก็รับเข้าไว้ปฏิบัติอย่างเต็มใจด้วยวิธีต่างๆ เช่น พยายามรับรู้เสียว่าความทุกข์ที่ผมได้รับนั้น เกิดจากผลของกรรมที่เคยกระทำไว้แต่อดีต เมื่อกรรมนั้นมา ก็ควรจะทนรับไปจนกว่าจะหมดเช่นนี้เป็นต้น แต่ที่ได้ผลมากก็คือ นับแต่วันนั้นมาผมได้หมั่นไปนั่งฟังคำสอนของคุณแม่ และนั่งหลับตาทำสมาธิที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์เป็นประจำ ไม่นานนักผมก็ชนะ คือสบายใจคลายทุกข์ร้อน ไม่ยึดไม่จับความกลุ้มไว้อีก แม้ว่าวิบากกรรมที่ได้รับนั้นยังคงมีอยู่ไม่หมดไป แต่ผมกล้าหันหน้าเข้าสู้ คลายปมขัดข้องออกไปทีละเปาะทีละเปาะ อย่างน่าชื่นตาบาน ไม่ยอมนอนไม่หลับอีก จนทุกวันนี้ปมยุ่งสิบกว่าเปราะของผม ได้คลี่คลายไปเกือบหมดแล้ว ยังเหลือเปราะสำคัญสำคัญอีก สองสาม เปราะเท่านั้น การชุมนุมปฏิบัติธรรมของศิษย์คุณแม่ที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ในวันเสาร์และอาทิตย์ครั้งนั้น ทีแรกผมไปร่วมนั้นรู้สึกว่ามีคนจำนวนมิใช่น้อย ถึงกระนั้นแต่ละคราวมีคนไปร่วมกันสวดมนต์ฟังคำสอนของคุณแม่ และทำสมาธิจำนวนพอดีพอดีกับขนาดบ้าน แต่ต่อมาต่อมาชักจะมีสมาชิกมากขึ้นทุกที จนกระทั่งนั่งกันเต็มทุกห้อง แม้แต่หน้าครัวเฉลียง แล้วล้นออกไปถึงบันได ในพ.ศ. สองสี่เก้าเจ็ด ถึง สองสี่เก้าแปด ผมต้องเดินทางออกต่างจังหวัดเกือบตลอดเวลา จึงเหินห่างไปอย่างน่าเสียดาย ถึงอย่างไรก็ตาม ผมก็ยังคิดอยู่เสมอว่า การนั่งสมาธิของคุณแม่ที่ผมเพิ่งเริ่มปฏิบัติเป็นครั้งแรกนี้ แม้จะเป็นการทำอย่างง่ายๆ และท่านไม่ยอมบอกวิธีการอะไรให้มากไปกว่า ให้หลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้ สำรวมใจเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แต่ผลที่ได้นั้นทำให้ผมสามารถบังคับความไวของหูตา และความนึกคิดฟุ้งซ่านได้ดี เมื่อนั่งเข้าหลายๆครั้ง หูที่ผมบังคับไม่ให้ได้ยินเสียงได้ยาก นอกจากจะหาอะไรอุดเสียนั้น ก็สามารถบังคับให้เมินเฉย ต่อเสียงวิทยุกระจายเสียงจากบ้านที่อยู่ติดกับบ้านสามัคคีวิสุทธิ์ได้เป็นอย่างดี แล้วจิตใจก็โปร่งสดใส นอกจากนั้นเมื่อผมไปนั่งทำสมาธิกับพระอาจารย์ลี ที่วัดบรมนิวาส เป็นเวลาถึงสี่ชั่วโมงก็ทำได้อย่างสบาย ไม่รู้สึกปวดเมื่อยหรือรำคาญแม้แต่น้อย และเมื่อผมได้เข้าปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจังที่วัดมหาธาตุ ในระหว่างที่บวชเป็นพระภิกษุก็ได้ผลดี ทั้งนี้ก็เพราะผมได้นิสัยจากการปฏิบัติมาจากคุณแม่ครั้งที่อยู่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์นั่นเอง ในระหว่างที่ผมไปปฏิบัติธรรมอยู่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์นั้น ผมยังประสบกับปรากฏการณ์แปลกและอัศจรรย์ของคุณแม่ หลายอย่างที่ทำให้เชื่อสนิทว่า ในโลกที่กำลังว้าวุ่นสับสนนี้ ยังมีพลังอำนาจแปลกประหลาดอย่างที่เราเรียกว่า อิทธิฤทธิ์ซ่อนอยู่ คนที่จะใช้อิทธิฤทธิ์นี้ได้จะต้องสร้าง อำนาจภายในตนให้มีระดับสูงขึ้นสูงขึ้น จนถึงระดับหนึ่งที่เพียงพอที่จะบังคับพลังอำนาจธรรมชาตินั้นได้เสียก่อน คุณแม่เป็นผู้สร้างอำนาจนั้นขึ้นได้ ด้วยการทำจิตใจให้สะอาดปฏิบัติธรรม คุณแม่จึงสามารถอธิษฐานใช้อำนาจที่เกิดขึ้นในตัวบังคับอำนาจธรรมชาติ ทำให้น้ำสะอาดธรรมดา กลายเป็นน้ำที่คนดื่มกินหายโรคภัยได้ อธิษฐานให้ปูนแท้ๆกลายเป็นปูนศักดิ์สิทธิ์ทารักษาคนให้หายโรคต่างๆได้สารพัด อธิษฐานพริกไทยเม็ด ให้เป็นของวิเศษกินแก้อะไรต่ออะไรก็ได้ ไม่แต่เท่านั้น สิ่งเหล่านี้ผู้ใช้อาจอธิษฐานให้บำบัดโรคทางใจได้อย่างชะงัดอีกด้วย แน่ละนักวิทยาศาสตร์และนายแพทย์จะรับรู้เรื่องประหลาดเหล่านี้ไม่ได้ แต่ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วมิใช่รายเดียวแต่นับเป็นร้อยเป็นพันราย หรือไม่บางคนที่ไม่เห็นด้วยตาตนเองอาจคิดไปว่าคงจะมีเลสไนหรือเลวไปกว่านั้นอาจจะเข้าใจว่าเป็นอุบายหาสตางค์เข้ากระเป๋าแต่เปล่าเลย คนที่ไปให้คุณแม่รักษาจะเอาอะไรไปให้ท่านไม่ได้เป็นอันขาด เพราะถ้าทำเช่นนั้นท่านจะไม่ยอมรักษาให้ ตรงกันข้ามท่านกลับจะเลี้ยงอาหารและให้ของใช้กลับไปบ้านเสียอีก จริงพวกศิษย์ใกล้ชิดเท่านั้นที่จะนำอาหารข้าวหวานส้มสุกลูกไม้ไปรวมกันเพื่อถวายพระหรือไม่ก็ให้คุณแม่อธิษฐานให้ได้ แต่เมื่อเสร็จแล้วก็รับประทานกัน ถ้าเหลืออีกก็แจกจ่ายไปฝากคนที่บ้าน ไม่เคยมีการเก็บไว้เลย ผมเข้าใจว่าปรากฏการณ์ทางอภินิหารต่างๆ ท่านผู้อ่านคงได้รับทราบจากบันทึกของศิษย์อื่นๆ ที่เขียนและพิมพ์ไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วเป็นส่วนมาก เพื่อไม่ให้เรื่องที่ผมเขียนนี้ซ้ำและยาวเกินไป ผมขอเล่าสักเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเองเท่านั้น เรื่องมีอยู่ว่าในคราวที่ผมกำลังไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์เป็นประจำนั้น ผมได้นำปูนไปให้คุณแม่อธิษฐานให้กระป๋องนมหนึ่ง แล้วนำมาทารักษาทางใจ ในขณะนั้นลูกชายคนโตของผม ซึ่งอยู่คนละแห่งได้มาเยี่ยม ผมนึกได้ว่าที่หลังมือของเขามีถุงน้ำเป็นลูกกลมโตอยู่ใต้ผิวหนังลูกหนึ่ง โตสักปลายนิ้วก้อย ถุงน้ำชนิดนี้ผมเห็นเขารักษากันด้วยการผ่าตัดถุงเอาน้ำออก แต่ผมไม่อยากให้ลูกเจ็บตัว จึงบอกให้เขาลองใช้ปูนอธิษฐานที่ผมได้มาจากคุณแม่ทาดู ก่อนทาก็ขอให้เขาอธิษฐานเสียก่อน เขาทำตามที่ผมบอก แต่ดูเขาจะไม่เชื่อเพราะทำหน้ายิ้มยิ้มอยู่ ปฏิบัติไปด้วยความเกรงใจเท่านั้น คงทากันได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งเขาและผมต่างก็ลืมว่าได้ทำอะไรไปบ้าง ล่วงไปราวสิบวันเมื่อเขามาเยี่ยมอีก ผมจึงนึกได้ ขอเขาดูหลังมือที่เคยมีถุงน้ำ เราพากันแปลกใจเป็นที่สุด เพราะถุงน้ำก้อนโตที่เป็นมาตั้งแต่เล็กๆนั้น หายตัวไปแล้ว มันหายไปได้อย่างไร ใครเล่าจะตอบได้ บัดนี้คุณแม่บุญเรือนที่ได้ปฏิบัติตนต่อสังคมหรือคนทั่วไป มีแต่ประการเดียวคือช่วยทุกข์ให้แก่ผู้อื่นเยี่ยงพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนั้น ได้ล่วงลับไปแล้ว คงทิ้งแต่ธรรมที่ท่านเพียรสั่งสอนไว้ให้ เป็นอนุสรณ์แก่พวกเราผู้เป็นศิษย์ของท่านเท่านั้น ในที่สุดนี้ผมขออำนาจพระศรีรัตนตรัย ช่วยเป็นดวงประทีปส่องทางให้คุณแม่ได้เดินทางไปถึงภพที่คุณแม่ต้องการโดยเร็วเทอญ ขอกราบคุณแม่ พันเอกดำเนิน เลขะกุล หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด